มาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะมารีวิวคุกกี้รสครีมโซดากันนะคะ มาดูความจึ้งของนางนะคะ ว่านางจะแบบ จึ้งแค่ไหน นะคะ ซึ่ง skill ของนางเนี่ย มีแค่นี้เนาะแต่ก่อนรับชมคลิปนี้เรามีร้านเติมเกมถูกและดีมาแนะนำร้านเติมเกมคุณภาพ รับเติมเกม Cookie Run Kingdom รับเติมเหรียญเว็บตูนและเกมอื่นๆอีกมากมาย เติมเร็วทันใจตอบแชทไวปลอดภัยแน่นอนฝากไว้ด้วยนะคะ ใช้พลังครีมโซดา ฟันดาบ 3 ครั้งเพื่อสร้างความเสียหายให้กับศัตรู โดยการโจมตีครั้งสุดท้ายจะมอบการเพิ่มความเสียหายธาตุน้ำให้กับศัตรู พร้อมนำ critical มาปรับใช้ และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมให้กับเป้าหมายที่เป็น monster อีกทั้งยังมอบ buff การฝึกหลังเลิกเรียน และเพิ่มความเร็วการโจมตีให้กับตัวเอง และเมื่อใช้ skill ก็จะมอบ buff เพิ่มอัตรา critical และเพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุน้ำให้กับคุกกี้ที่มี skill ธาตุน้ำ buff นางฟ้าทะเล oh my god <laughs> แล้วก็
พี่น้องข้าน่ะ
buff Black Pearl
แข็งแกร่ง
oh my god
ข้าเอง
นี่แหละ
ก็จะเป็นแบบนั้นได้บ้างไหมนะ
meta แบบใหม่กำลังมา อันนี้นะคะเปอร์เซ็นต์นะคะ ความเสียหายของการฟันดาบ 200 200 400 นะคะ ตลกตลก แล้วก็เพิ่มอัตราคริ 16% 10 วิ นะคะ แล้วก็เพิ่มความเสียหายการโจมตีธาตุน้ำ 30%เลย oh my god oh my god แล้วก็เพิ่มความเสียหายธาตุน้ำ 17.5%นะคะ นาน 15 วิ อันนี้ซ้อนได้ 2 อัน เท่ากับเพิ่มความเสียหายประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนาะ แล้วก็มีการฝึกหลังเลิกเรียนด้วย ความเสียหาย 198.6%เมื่อโจมตีปกตินาน 15 วินาที ไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่น่าจะออกมาแหละ แล้วก็เพิ่มความเร็วการโจมตี 35%ก็คือตีเร็วขึ้นด้วย oh my god oh my god เดี๋ยวฉันจะลองเป็นโจมตีล้วนแล้วกันนะคะ ฉันรู้สึกว่าอาจจะไม่ต้องใช้ cool time หรือเปล่า ไหนขอดูซิ อ๋อ skill คือ 14 วิเลยเหรอ 14 วิเลยเหรอ ในขณะที่ไหนขอดูซิข้างบนอะ อย่างเช่น Shadow Milk เนี่ย 11 วิ แล้วก็อันนี้อะไร
ไม่ต้องพยายาม ก็มีความสุขขึ้นได้นะ
12 วิ เพียวเท่าไหร่
ไม่ต้องลืมตาขึ้นมาก็ได้
เพียว 15 เว้ยตายละ อันนี้นานกว่านะ Holy ล่ะ
จะผิดหวังในตัวข้าก็ได้ขอแค่ข้าปกป้องพวกเจ้าเอาไว้ได้
13 โอ้ตายละ
ถ้าตื่นขึ้นมาแล้วก็ใช้ชีวิตไปตามนั้นซะสิ
ขนาด Holy ตัวติด meta ยัง cooldown 13 วิเลยนะคะ เอาเป็นว่าฉันจะ believe นะคะว่าแบบ ชิจึงแน่นี่ ท็อปปิ้งแบบความโหด เดี๋ยวคอยดูเลย แล้วฉันมีเพิกเฉยลดความเสียหาย 4 ช่อง อันนี้เลยนะคะ แบบจุกๆ นี่เลย 4 ช่องแบบจุกนี่เลยนะคะ ราสเบอร์รี่เหรอ ไปตบค่ะ ไปนอนโรงนะคะ เพราะว่าครีมโซดาจะมาแย่งที่ค่ะ
ได้เลย
จบนะ แล้วก็เราอาจจะใช้เป็น ไซเบอรี่แล้วก็ หีบนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง เอามาตีกับทีม Mystic เลย แบบเชิดๆทีมกันบ้านตัวเองเพราะว่าถ้าไปตีคนอื่นก็คือเตรียมขิดนั่นแหละ จบ เอาแบบช้าๆเลยนะ นี่เริ่มเลย ฟันมันฟันมันฟันมัน อ้าว อ้าว ฟันมันสิ อ้าวอ้าวโดนล็อกอะไรอยู่นั่น เดี๋ยวเวลาโชว์พลังค่ะ หอย ยังอยู่เลย หอย ยังอยู่เลย oh my god ความโหด ครีมโซดาความสวย oh my god oh my god นี่แหละ นี่แหละ โอ้ <laughs> เอ้ยเหมือนมันจะชนะนะ ชนะปะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่ะ เออ เลิศ เออ เลิศ Oh my god ครีมโซดา Oh my god Oh my god คือนางแบกมาก damage 90,000 Oh my god pure damage 300,000ฉันมีความมั่นใจในการลง arena จริงแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเจอเลย ทีมนี้แกไม่รอดแน่ เริ่ม ดูสิ
แววตาที่เปี่ยมด้วย
อ่ะ เจอเพียว
จนรู้สึกผิด
ฉันมั่นใจมากว่าตอนนี้ฉันชนะแน่นอน อ่ะ ดูนะคะ นี่แหละ หอยอ้าว ไม่อยู่แล้ว อ้าว เออ หอยโหดมากครีมโซดา โหดมากออกมาแล้วมาขิดแบบเนี้ยคือโหดมาก โหดกับความรู้สึกฉันมากเธอแบบ โหดร้ายกับความรู้สึกฉันมากเลยอะครีมโซดา เธอเข้าใจฉันใช่ไหม damage 30,000คือฉันว่าฉันต้องหาทีม Mystic ละ เนี่ยทีมเนี้ยใช่ไหมเอามาดู เพราะว่าทีม Mystic เนี่ย อาจจะชนะไง
ตาที่เปี่ยมด้วย
โอ้ยมันเจอเพียวว่ะ
จนรู้สึกผิดที่ต้องทำให้มัน
อ่ะไม่แน่อาจจะชนะก็ได้อะลองดูก่อน ไม่แน่หรอก ไม่แน่หรอก อาจจะชนะก็ได้ใช่ไหมล่ะเนี่ย ออก skill แล้ว oh my god โอเค โอเค นะคะ feel กรุบกรุบ โอเค เออ เอาเป็นว่ากดออกเถอะนะคะ ตลกตลก เฮ้ย damage 200,000เฮ้ย damage เยอะกว่าเพียวรอบเนี้ย280,000เพียว260,000เฮ้ยรอบนี้คือแบบตัวแม่มากพูดเลย comp ธาตุน้ำค่ะ ต้องเข้านะคะ comp นี้นะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้เป็นผู้นำแบบ Black Pearl เพราะว่ามันจะได้เพิกเฉยลดความเสียหายไง นี่นะคะ comp นี้นะคะ เจอแน่พวกแกไม่รอดแน่ เออ อ่ะไป นี่แหละ พวกแกไม่รอดแน่ ฉันพูดเลย ความสวยมากทีมธาตุน้ำ นี่แหละ แบบช้าๆเลยนะ Black Pearl มุด Black Pearl Black Pearl นี่แหละถูกต้องมาก เฮ้ยเฮ้ย สาดขึ้นก่อนอ๋อ เฮ้ยแต่ครีมโซดาคือแบบ ยังอยู่เลยอ้าวไม่อยู่แล้วอ๋อ เออ เออนั่นโอ เออ นะคะ ดู damage สิ <laughs> damage 0 0เฮ้ยคือทำได้ยังไง อึ้งมาก ปกติคือเวลาลง arena คือ <laughs> มันจะต้องมี damage คืออันนี้อึ้งมาก มันสวยมากเลขนี้คือมันสวยมากเลข0น่ะ เออชีอาจจะยืนไม่ไหวหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นแบบโจมตีล้วนใช่ไหม อาจจะเป็นแบบเฮ้ยแต่ฉันว่าลดล้วนนะไม่รอด อาจจะต้องเป็นเลือด นี่เลยนะคะ แย่งของราชาพูดมาเลย ให้ชีแบบว่าความอึด เพราะว่าคนที่โดนเล็ง skill เนี่ย จะได้เป็นเพียวแทน เออ เฮ้ยเจอมิสติก นี่แหละ ทีมนี้แหละ เจอแน่ อันนี้ใครโดนล็อก นี่ไงเพียวโดนแล้ว เฮ้ยไม่แน่นะ เออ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 นี่แหละ นี่แหละ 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 เออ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  เออ เออเออ เออเออเออ
คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่อย่าง
damage 202,000 oh my god เราจะเอาครีมโซดามาลงบิสยีล่าสุด มาดูกันว่าจะจึ้งไหม ด่านแบบว่าโหดสุดๆเลยนะ เพราะว่าเป็นแบบ บีสล่าสุด โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยังอยู่เลย ยังอยู่เลย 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 oh my god my god my god เอา เฮ้ยคือเสียสละชีวิตตัวเองให้เพียวชุบ เฮ้ยยังอยู่เลย นี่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 เห็นปะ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 อ๋อ อ๋อ โอเค ยังไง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  เฮ้ยผ่านเฮ้ยผ่านทุกคนผ่านมันผ่านมันผ่าน ครีมโซดาแบกทุกคน บีสยีล่าสุด ฉันผ่านฉันใช้ครีมโซดาผ่าน <laughs> เห็นไหม เห็นไหมนี่ผ่านครั้งแรกเลยเออเอาสิเออเอาสิเออนี่อุ้ยลืมดู damage เออตายแล้วอุ้ยลืมเลยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวดูด่านนี้ดูด่านนี้ เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะด่านนี้ก็ได้โอ้ย นี่ให้พี่เอาชุบให้พี่เอาชุบ เออนี่อ๋อนี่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 เออนี่แหละนี่แหละนี่แหละไม่เป็นไรค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าการเสียสละเพื่อส่วนรวมนะคะ คือนางอ่ะทำเพื่อส่วนรวมนะคะ ไม่มีมานับ1 2 3นะคะผิดเลย เพื่อส่วนรวมนะคะ นี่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  รอดไหมรอดไหมรอดไหม เฮ้ยชนะเฮ้ยผ่านได้ ทุกคนผ่านได้ดูฉันผ่านได้นะคะบีซีนะคะดูเลยดูเลยความโหดปะล่ะนี่นะคะ ฉันผ่าน2ด้าน Oh my god ครีมโซดาจึงมาก Oh my god damage 7 ล้าน damage Oh my god ให้ภาพมันเล่าเรื่องละกันนะและนี่นะคะก็คือการรีวิวคุกกี้รสครีมโซดานะคะ จึ้งมากนะคะคือนางจึ้งสุดๆเลยตามที่ทุกคนเห็นในภาพเลยนะคะ ทุกคนสามารถสุ่มแล้วก็เอามาใช้เล่นได้เลยชนะอารีนาได้ด้วย1ครั้งนะคะลงบีสยีดก็ได้ด้วย Oh my god ฉ่ำมาก I think plus นะคะความเดิมตอนที่แล้วนะคะสุ่มก็ต้อง I think plus นะคะรีวิวก็ต้อง I think plus นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง Catshalbet ด้วยนะคะถ้าใครกดไลค์นะคะขอให้ครีมโซดามาหา100ตัว ไปเลย <laughs> ไปเลย เพราะ ฉะนั้นก็ไปแล้วนะคะทุกคนไปละ บายค่ะ